กลับมาที่ยิมแอร์สวนเฉลิมพระเกียรติร9ชลบุรีนะครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับประจำปีพุทธศักราช 2556 กันต่อนะครับ ก็ประเภททีมชายนะครับ ในตอนนี้ชลบุรีเจ้าบ้านครับตามหลังนครราชสีมาอยู่ 0-2 เซตครับ เซตแรกนครราชสีมาชนะไป 25-18 ครับเซตที่ 2 เมื่อสักครู่นี้ชนะไป 31-29 นะครับ ทำให้นครราชสีมาในตอนนี้นำชลบุรีอยู่ 2-0 เซตครับเรามาชมการแข่งขันในเซตที่ 2 และในตอนนี้คะแนน เป็น ทาง นครราชสีมานะครับนำอยู่ 2-0 ครับ ชลบุรีนำอยู่ 2-0 ครับในตอนนี้ แล้วก็ไล่ขึ้นมาครับโคราชครับเป็น 1-2
นะครับเซตที่ผ่านมาเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ ทำให้ตอนนี้นครราชสีมานำอยู่ 2-0 เซตครับ
ครับ ขึ้นมาลูกนี้ตีออกหรือเปล่าตีลงครับลูกนี้
กิตติคุณครับกัปตันทีมนะครับลูกนี้ตีด้วยความแน่นอนนะครับมั่นใจก็ทำคะแนน ให้ชลบุรีนำไป 3-1 ครับ
ครับ ทำคะแนนเสร็จก็ลงมาเสิร์ฟเลยครับเสิร์ฟลูกนี้แม่ มีหลอกแล้วให้วันชัยทัพวิเศษครับตีลูกนี้ วันนี้ต้องชมเลยครับตัวเซตของ นครราชสีมาก็เซตได้ดีมากครับ อนุชาปิ่นสุวรรณนะครับวันนี้ ผู้เล่นหมายเลข10นะครับสังเกตให้ดูครับตัวเซตในเซตดีมาก ไล่มาเป็น 2-3 แต่ว่าวันชัยเสิร์ฟเสียเองครับวันนี้
ครับจะดีในบอลตีบอลรุกซะมากกว่านะครับ
ครับ
ที่บอลเสิร์ฟบอลรับนี่ก็ยัง ทำมีผิดพลาดอยู่บ้างนะครับสำหรับวันชัย จิรายุจะเป็นผู้เสิร์ฟให้ชลบุรีนำอยู่ 4-2 ครับ
กับ เกียรติยุเสิร์ฟมาเสิร์ฟแรงครับลูกนี้ ขึ้นมาตีลงครับลูกนี้ ตอนนี้กำลังเซตคะแนนกันใหม่ครับเพราะว่าคะแนนนี่เพราะว่า ทางเจ้าที่นี่เซตคะแนนผิดด้านครับ
ครับ
<laughs>
มา
ก็เป็นโคราชนำอยู่นะครับ 4-3 โดนโหแล้วครับในตอนนี้วุฒิชัยสุขศาลา
ครับ ไปเสิร์ฟด้านกองเชียร์ของชลบุรีครับ
ครับ อานนท์ใจไทยสงครับลูกนี้ขึ้นมาตีดีมาก ชลบุรีนำครับตอนนี้5-3
ครับ แล้วก็หมายเลข19ครับลงมาเล่นในแดนหน้านะครับสำหรับอนันต์อนุรักษ์นะครับของทางชลบุรีครับ
บอลแรกโอเคเลยครับตรงนี้ลองมาสวยมากครับใช้บอล เป็นบีแทรกครับตรงนี้ ขึ้นมาตียากมากครับตรงนี้
แม่ ครับ
เสี่ยงต่อการเจ็บ
พิทักษ์อู่สูงเนินนะครับหมายเลข11ของทางนครราชสีมานะครับขึ้นมาแทรกขึ้นมาตีทำคะแนนให้ยังไม่หนีห่างครับ4-5ครับนครราชสีมาตามมา
ครับ แล้วก็ลงไปเสิร์ฟเองเลยครับพิทักษ์ เสิร์ฟมาไอ้ที่คุณอ้าวโอ้โหใจร้อนครับ ลูกนี้
ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับทางอดิพงษ์ผลพินโยครับหมายเลข17ของทาง
กับ
ชลบุรีอีเทคแอร์ฟอร์สครับ
นี่นะครับวันนี้ตัวเซตนี่มีผลมากทีเดียวนะครับ
ครับ5-5ครับตอนนี้ครับคะแนนในตอนนี้
เสิร์ฟแรงครับลูกนี้ล้นออกหลังไปเยอะ
ครับทางด้านเจ้าถิ่นชลบุรีตามอยู่2เซตก็ต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับ จะพลาดอีกไม่ได้ครับ
ปิยราชสุขปื้อเสิร์ฟมา ขึ้นมาตีครับวันชัยตีดีมากครับตรงนี้
ครับ
ไปติดบล็อก ของชลบุรีนิดหนึ่งครับก่อนที่จะเปลี่ยนทาง กับ6คะแนนเท่ากันแล้วนะครับ
ก็ผัดกันทำคะแนนอยู่นะครับตอนนี้ชิงจังหวะความได้เปรียบนะครับ
ว่ายุรนันท์บัวแดงครับตัวนี้
จะขึ้น ตีเสิร์ฟเอาฝังเลยครับลูกนี้กะว่า ให้รับยากเลยนะครับแต่ว่าไม่ผ่านเน็ตนะครับลูกนี้
ขึ้นนำไป 2-0 นะครับไม่ควรผ่อนนะครับตอนนี้ต้องพยายามเร่งครับอ้าวตีไม่ดีอ้าวมือครับมือ
ครับ
นันทวุฒิแต่งกระโทกครับจังหวะที่ขึ้นไปตีแล้วมือไปถูกเน็ตนะครับ
ครับก็เป็นคะแนนให้ชลบุรีนำอยู่8-6นะครับแล้วก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่1นะครับ เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่นำก่อนนะครับ ในเวลานอกทางเทคนิคกองเชียร์ก็คึกคักตอนนี้ นั่งกันไม่ค่อยติดเลยครับทางกองเชียร์ของทางชลบุรีนะครับ แม้จะตามอยู่2เซตนะครับแต่ก็ ยังมีกำลังใจอยู่นะครับสำหรับทีมเจ้าถิ่น ครับทางด้าน รถนี่ครับกองเชียร์คึกคักกันครับ ยังแข่งขันกันอยู่นะครับให้กำลังใจตลอดนะครับ ยังให้กำลังใจนักตบในทีมสำหรับนครราชสีมาเนี่ยวันนี้ได้ไป2เซตแล้วทำให้มีแน่ๆนะครับอย่างน้อย1คะแนน
ครับ
นะครับ มี1คะแนนนี่ก็จะทำให้ตอนนี้จะมี10คะแนนเท่ากับทีมเชียงรายนะครับซึ่งจะทำให้ วันนี้นครราชสีมาจะขยับขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงแทนแน่นอนแล้วครับ
นะครับมาชมกันต่อนะครับ เกมยังไม่จบครับ โอ้โหยุรันตีอ้าวยังได้ครับต้องฟรีบอลข้ามไปก่อนจะเล่นเร็วหรือเปล่าต้องเล่นเร็วครับตรงนี้แล้วให้ปีรุตีเสียเองครับเอาตีลงครับตรงนี้
แม่ ลูกนี้นึกว่าจะพลิกโผแล้วครับลูกนี้
ครับ
จริงๆบอลเกือบจะตายไปแล้วครับทีแรกนะครับ แต่ก็งัดมาเล่นได้แล้วก็เป็นทางชลบุรีนะครับที่เก็บคะแนนนี้ไว้ได้ครับ
ปฏิพงษ์เสิร์ฟครับตัวเซตของ เล่นเซตมือเดียวตีใส่บล็อกเลยครับ ไปโดนอนันต์อนุรักษ์นะครับ
ครับ
บล็อกดีมาก
บอลกระดอนไปทาง เส้นหลังเลยนะครับทำให้รับไม่ได้แล้วก็ชลบุรีหนีไป10-6ทำให้เผด็จศึกวรรณโชตินะครับ หัวหน้าโค้ชของทางนครราชสีมาต้องขอเวลานอกครั้งที่1นะครับ ในช่วงต้นเซตที่3คึกคักกันมาเลยครับสำหรับกองเชียร์ของชลบุรี แล้วก็ค่อนข้างจะกดดันทาง นครราชสีมาครับเพราะตอนนี้ทางฝ่ายทีมเยือนนะครับไปเล่นในฝั่งของกองเชียร์ของ ทาง เจ้าถิ่นครับชลบุรี
ครับ
นี่ครับเผด็จศึกวรรณโชติครับผู้ฝึกสอนของ ทีมนครราชสีมา มนชัย สุภจิรกุลครับต้องบอกให้ลูกทีมใจเย็นนะครับสำหรับชลบุรี ยังมีหวังอยู่นะครับยังไม่ ถึงกับหมดทางที่จะสู้ได้เพราะว่าทั้งสองทีมก็ยังสูสีแล้วก็ทางนครราชสีมาจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นบ้างครับ เอาหมายเลข17นะครับลงไปแทนนะครับ หมายเลข7ครับรัชภูมิสามทองนะครับมือเซตนะครับลงไปเปลี่ยนมือเซตบ้างครับ
ครับก็เอาอดีตทีมชาติไทยลงมาครับราชภูมิ
ครับ
ขึ้นมาเอาไป <laughs> โดนเซตพลาดเลยครับแม่ลงมาโอ้โหต้องช่วยบล็อกครับแล้วทำได้สวยมากครับราชภูมิทำคะแนนแรกเลยครับลงมาโอ้โห
ครับ คะแนนแรกจากบล็อกเลยครับ
ครับ
แล้วก็เป็นนี่ครับ หนุ่มร่างโย่งลงมาแล้วครับวุฒิชัยสุขศาลาครับ สลับกับทางผู้เล่นอิสระนะครับลงมาเล่นแดนหน้าให้นครราชสีมาแล้วครับ คะแนนนครราชสีมาตาม7-10ครับ
กับนันทภพเสิร์ฟมาปิยราชรับบอลไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าตีเยี่ยมครับตรงนี้ อนันต์อนุรักษ์ครับตรงนี้ตีแหวกบล็อกไปเลย
เสิร์ฟบอลแรงครับลูกนี้รับบอลกระดอนขึ้นอัศจรรย์เลยครับ
11-7 นะครับชลบุรีนำอยู่ในเซตที่3
ครับ
อนันต์อนุรักษ์ครับจะเสิร์ฟ อนันต์เสิร์ฟแรงมากครับเสิร์ฟเข้าหาวันชัยแล้วเล่นบอลจังหวะ2เลยครับรัชภูมิสามทองสุดยอดนี่ครับความเก่าของรัชภูมิช่วยได้เยอะเลยครับ
ครับ มาลงในช่วงจังหวะนี้แหละครับที่ทีมกำลัง ต้องการขวัญกำลังใจแล้วก็เหลืออีกนิดเดียวนะครับจะเก็บชัยชนะได้
รัชภูมิเสิร์ฟมา ลูกนี้เล่นบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่และพลาดไปเองครับโอ้โหเอาเลยครับในตอนนี้ไล่มาแล้วครับ9-11ครับ
ครับก็ต้องทำคะแนนจี้ๆอย่างนี้นะครับขยับอย่าให้ทิ้งห่างไปเกิน 2-3 คะแนนนะครับตอนนี้เหลือแค่2คะแนนนะครับ นครราชสีมาตามอยู่9-11ครับ
ครับราชภูมิเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟมาให้ปิยราชครับรับบอลแรกขึ้นมาตีแต่ว่าราชภูมิยังรับเอาไว้ได้ครับเซตให้ วันชัยตีเอาทัชครับตรงนี้เป็นคะแนนของโคราชครับ10ไล่มาแล้วครับตอนนี้
10-11 แล้วก็แนวสะใจนะครับวุฒิชัยว่า
<laughs> ยิ่งโหยิ่งเล่นดี
ครับ
<laughs> ครับ
ต้องเป็นทางนี้บ้างนะครับบนชัยสุวัฒน์ธีรกุลครับหัวหน้าโค้ชของทางชลบุรีครับ ต้องเรียกเวลานอกบ้างนะครับหลังจากที่ทางนครราชสีมาทำคะแนนเบียดเข้ามาเหลือตามแค่1คะแนนนะครับ นครราชสีมาตามชลบุรีอยู่10-11นะครับ ครับจิรายุรักษาแก้วครับ ต้องมานั่งกัน พักเหนื่อยแล้วคงจะไม่ค่อยพอใจเกมเท่าไหร่นะครับสำหรับนักตบของทางชลบุรีในวันนี้หมายเลข18นี่ครับก็หนุ่มร่างโยงครับวุฒิชัยสุขศาลา ครับเป็นกำลังหลักในแดนหน้าโดยเฉพาะบอลบล็อกนี่วันนี้ก็ทำจังหวะได้ดีๆหลายๆครั้งนะครับ ส่วนบอลลุกนี่ก็ต้องให้เขาแล้วครับ วันชัยทัพพิเศษครับกัปตันทีมของทางนครราชสีมาที่วันนี้เล่นได้ โดดเด่นในเกมลุกมากครับ10-11ครับนครราชสีมาตามอยู่ เสิร์ฟดีครับ รับบอลแรกเซตบอลกลางมาให้ทางเจรยุต้องแก้ไปก่อนลูกนี้ไม่ดีนะครับ ตบฟรีบอลเลยครับทางวันชัยทัพพิเศษแล้วก็ทำคะแนนได้นะครับให้ทีมไล่มาเสมอ11-11ครับในตอนนี้
โอ้โหวันนี้ มันมากครับ
สนุกมาก ครับนี่ครับแม
โอ้ครับสะใจมากครับ
่
ว่าอย่าพลาดให้เห็นนะครับพลาดแล้วนี่วันชัยเจ็บหมดครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับราชภูมิเสิร์ฟมายังเสิร์ฟอยู่ครับราชภูมิ ลูกนี้ตีสั่งเลยครับแม่ขอมั่งครับจิรายุ
ครับ
แม่ปล่อยให้โคราชทำอยู่ฝ่ายเดียวมานานแล้วครับ
ครับ
คนบุรีขอบ้าง
ต้องอย่างนี้บ้างนะครับต้องตบเอาคืนบ้างครับบางทีก็ต้องเหมือนกับข่มขวัญคู่แข่งนะครับ
ครับ
ต้องตบฝังอย่างนี้แหละครับ
12-11ครับ กิติคุณศรีทวงศ์เสิร์ฟมาลูกนี้เล่นบอลเร็วลูกนี้ตีมาแต่ว่ายังรับไว้ได้ครับสันติ ขึ้นมาตีอีกครั้งหนึ่งทำได้สวยมากครับ อานนท์ใจไทยสง ไกรสอนรับไม่ทัน
นี่แหละครับ ครับชลบุรีต้องอย่างนี้นะครับต้องกลับมาให้ทันนะครับ หลังจากที่โดนตามตีเสมอมาตอนนี้ก็เก็บได้2คะแนนติดต่อกันครับ 13-11 ครับชลบุรีนำ
กิติคุณเสิร์ฟมา ครับรับได้ครับลูกนี้โอ้โหมาเจอวุฒิชัย ดูครับ <laughs> บอกให้ดูเบอร์เสื้อเลยหมายเลข18นะ
ครับ ครับ ตอนนี้ทางนครราชสีมาก็ลองมาใช้บอลสั้นของทางวุฒิชัยบ้างแล้วก็เป็นผลครับตามมา 12-13 ครับนครราชสีมา
เป็นทีมที่มีทุกอย่างจริงๆครับนครราชสีมาเนี่ยเอาครับเสิร์ฟบอลแรกเอายังรับได้ครับสันติ
ครับ
ขึ้นมาตีเอาทัศยังรับได้ครับไกรสอนต้องฟรีบอลข้ามมาให้เจริยุเซตขึ้นมาอานนท์ตีใส่มาลูกนี้ตีครูดบล็อกลงไปครับ 14-12 ครับ
ครับขึ้นบล็อกแล้วนะครับแต่ว่าตีลูกนี้บล็อกมันก็ครูดลงไปครับ เป็นเจรยุครับลงไปเสริมให้ชลบุรีนำอยู่ 14-12 ครับ
เกียรยุรักษาแก้วเสิร์ฟมาไกรสอนรับได้เซตคือหลอกแล้วโอ้โหสุดยอดครับ โอ้โห วันนี้ เล่นดีมากๆครับ
ครับ หลายๆคนในทีมนครราชสีมาวันนี้นะครับ
ยิรนันท์บัวแดงตีดี
ครับ ครับ เล่นกันได้ดีครับโอ้ครับตีฝังลงไปเลยครับแล้วก็เป็นวุฒิชัยครับลงไปเสิร์ฟคะแนนจี้มา
ครับ
13-14 ครับนครราชสีมา
<laughs> โดนโหครับวุฒิชัยเสิร์ฟมาที่หากิติคุณศรีทวงศ์ครับ ลูกนี้ตีใส่วุฒิชัย <laughs> โอ้โห เยี่ยมครับเยี่ยม
ยกมือให้ยกนิ้วให้พี่เลยครับ
ครับ
น้องวุฒิชัยยกนิ้วให้พี่จีรายุเลยครับ
โอ้วันนี้มันมาก
ครับ
อานนท์ใจไทยส่งนะครับ เสิร์ฟมา ครับรับขึ้นมาลูกนี้มีหลอกครับ สวยมากครับลูกนี้ดนุชแดงกระโทก
ขึ้นตีบอลสั้นลูกนี้ครับ จ่ายบอลสั้นใกล้ตัวนิดนึงแต่ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ครับ
เอารัชภูมิลงมาแล้วจะเห็นว่าความหลากหลายนะครับในการเล่นบอลแล้วนี่ มีหลากหลายมากขึ้นนะครับ
ครับ
เสิร์ฟเสียไปเองนะครับพิทักษ์ผู้สูงเนิน
ครับ 16-14 ครับชลบุรีนำแล้วก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2แล้วก็ทางทีมเจ้าบ้านก็นำทั้ง2ครั้งนะครับในช่วงระหว่างเวลานอกทางเทคนิคนะครับ
ครับ แต่ว่ายังไว้ใจไม่ได้นะ
ใช่ครับ
เพราะว่าชลบุรีเนี่ยนำมาตลอดเลยครับ2เซตมาก่อนหน้านี้
ครับ
เล่นไปเล่นมาปรากฏว่าชลบุรีไปพลาดง่ายๆ
ยิง ครับ แล้วตอนนี้ทางด้านนครราชสีมาก็มาเล่นเกมลุกที่หลากหลายขึ้นนะครับหลังจากที่ทางรัชภูมินะครับ สารทองมือ อดีตมือเซตทีมชาตินะครับที่ผ่านประสบการณ์มามากนะครับตอนนี้มาลงสนามเป็น6คนแรกให้ทางนครราชสีมา เราก็ได้เห็นบอลสั้นของทางนครราชสีมาที่ในเซตนี้ เล่นมากกว่าเซตที่ผ่านมานะครับ
ครับ วันนี้ต้องชมนะครับคุณเผด็จศึกวรรณโชตินะครับซึ่งเป็นโค้ชของทางนครราชสีมาวันนี้ แก้เกมเก่งมากครับ
ครับ เตรียมตัวมาอย่างดีนะครับรู้ว่าทางทีมคู่แข่งนี่จะรุกทางด้านไหน บล็อกของทางเก็บบล็อกของทางจิรายุได้หลายๆครั้งครับ
โอ้โหปิยราช เสิร์ฟสั้นนะครับตรงนี้
ครับ บอลก็ผ่านไปก็ยังเป็นคะแนนต่อคะแนนอยู่นะครับตอนนี้ ที่ทางชลบุรียังได้เปรียบอยู่1คะแนนครับ นครราชสีมาตามอยู่15-16ครับ
ครับ ยุรดันบัวแดงเสิร์ฟให้ นครราชสีมาเสิร์ฟแรงด้วยครับแล้วเสิร์ฟดี ครับขึ้นมาตีใส่บล็อกจะทันไหมยังรับได้ครับตรงนี้เซตมา ลูกนี้โอ้โหไปบิดมากไปหน่อยจริงๆไม่น่าคิดมากครับลูกอย่างนี้
ครับ
โอ้โหนี่ ตีบิดหนีบล็อกครับก็เลยทำให้พอบิดมากก็เลยทำให้พลาดไปครับ
ครับ บอลใกล้เน็ตนะครับทางบล็อก2ของทางชลบุรีก็ทำได้ดีกว่า
บอลพลิกเน็ตนิดนึงแต่ว่าไกรสอนยังรับได้ดีขึ้นมาต้องตีสวนไปเลยครับ เป็นโอกาสครับตรงนี้อ้าว โอ้โห น่าจะเป็นจิรยุทธ์ครับที่ขยับมาแล้วไปถูกเน็ต
ครับ เป็น เขายังเป็นแต้มต่อแต้มอยู่นะครับในตอนนี้ แต้มที่ทางเจ้าถิ่นยังได้เปรียบอยู่1คะแนนแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ ชนะได้นะครับ
นันทวุฒิแต่งกระโทกครับเสิร์ฟมา ให้จิรยุ ตีแหวกบล็อกไปเลยครับ
ครับ ตีลงทีทางกองเชียร์ก็คึกคักขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ไม่นั่งกันแล้วครับทางกองเชียร์ของทางชลบุรีครับ
ครับ กองเชียร์ที่ต้องเน้นเป็นพิเศษหน่อยครับเซตนี้สำคัญมากๆเลยแพ้ไม่ได้ครับชลบุรีแพ้ก็แพ้เลยครับ
ครับ ครับ ไม่ได้แต้มเลยนะครับ
ครับไม่ได้แต้มด้วย เสิร์ฟมาลูกนี้ยังรับเอาไว้ได้ครับพิทักษ์ ลูกนี้หยอดมาสวยมากยังต้องฟรีบอลครับข้ามมาก่อน ไกรสอนครับยังรับได้ดีให้วันชัยผลักมาลูกนี้ตั้งติดครับขึ้นมาอานนท์ตีใส่บล็อกเลยครับเป็นคะแนนชลบุรีครับ เยี่ยมมาก 19-16 ครับ
เป็น2คะแนนติดต่อกันครับที่ทางชลบุรีได้นะครับทำให้ตอนนี้หนีขยับขึ้นไปเป็น3คะแนนนะครับ ได้เปรียบขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ก็ต้องหยุดเบรกของเวลานอกเลยครับทางประเดชศึกวรรณโชตินะครับหลังจากที่ตอนนี้แต้มของชลบุรีทำ2แต้มติดนะครับให้ ทีมชลบุรีหนีไป 19-16 ครับ ต้องเบรกกันไว้ก่อนนะครับ นี่ครับสตาฟโค้ชของทางนครราชสีมาซ้ายมือนะก็ สมบูรณ์สุวรรณพงศ์ครับ อันนี้ก็กองเชียร์ของทางชลบุรีก็ดูจะนิ่งๆไปหน่อยนะครับ โดนนำไปแล้ว2เซต ครับทางเจ้าถิ่นครับ ต่อมาปรับเกมกันหน่อยตอนนี้ได้เปรียบอยู่นะครับ3คะแนน อยู่ที่สมาธิของผู้เล่นแหละครับ เกมคู่ขี้สูสีอย่างนี้ความผิดพลาดต้องเกิดให้น้อยที่สุดนะครับ
ครับ ชลบุรีเนี่ย2เซตที่ผ่านมาเนี่ย คือแนนท้ายๆได้ไปพลาดเยอะมาก
ครับ
มันก็เลยทำให้ถูกทางโคราชนั้นค่อยๆแซงมาแซงมาจนในสุดก็ แพ้ไปเลยครับ
ครับ
ครับเซตขึ้นมาลูกนี้ตีอาทัสครับติดปีราชขึ้นมาจิรายุเลือกตีอาทัสครับตรงนี้ มาแล้วครับคะแนนที่20ของชลบุรีครับ
ครับ ขึ้น20ก่อนนะครับทางชลบุรี ตอนนี้ได้เปรียบพอสมควรนะครับ4คะแนนนะครับนำอยู่ในตอนนี้ ก็อยู่ที่หน้าบล็อกแล้วก็รู้สึกมีตัวดีๆทั้งจีรายุนะครับกิตติคุณและก็ ทางด้าน15ครับอานนท์จายไทยสงครับเป็นหน้า3ของทาง ชลบุรีครับที่จะเป็นเกมรับในลูกนี้ครับ
อนันตรักษ์เสิร์ฟมา ลูกนี้ให้อิโรนันตีลูกนี้มา ตีไปติดเน็ตนิดหนึ่งยังได้ครับแล้วเล่นบอลเร็วทำได้สวยมากครับธีรคุณศรีอุทวงศ์
นี่แหละครับ เป็นจังหวะของทางชลบุรีนะครับ ตอนนี้ได้เปรียบเยอะนะครับก็ต้องทำให้ได้นะครับ จะผ่อนไม่ได้นะครับทางชลบุรี ยังไงก็ต้องไม่ประมาทนะครับ นครราชสีมาก็ลงไปรับกันในแดนหลังถึง4คนแล้วครับ
มาดูนะครับจะพลิกหรือเปล่าครับนครโคราชลูกนี้อ้าวโอ้โห แม่ยุนันบัวแดง โอ้โหตีใส่บล็อกเขาเลยครับตรงนี้ 22-16 ครับ
ครับความมั่นใจของทางเจ้าถิ่นชลบุรีก็มาแล้วครับทำคะแนนติดต่อกันได้หลายๆครั้ง ครับทางนครราชสีมาก็ลองปรับแท็กติกบ้างครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ บุษลินครับหมายเลข2ลงไปครับกับหมายเลข14ครับธนพัฒน์ เจริญสุขนะครับ2ผู้เล่น บุษลินก็ต้องลงไปเล่นในแดนหน้านะครับ ตรงนี้
เซตนี้อาจจะยอมนะครับ
ครับ
โคราชครับแต่ว่าในเซตต่อไปโคราชไม่ยอมแล้วนะครับยอมไม่ได้เลยครับ
ครับ ขณะที่ทางเจ้าถิ่นก็ต้องทำให้ได้นะครับในเซตที่เหลือ
ครับ โอ้โห อะไรครับ อนันต์
ขอโทษเพื่อนเลยครับต่อไปอะไรก็ต้องเปลี่ยนตัวออกไปทางให้ทางตัวรับอิสระนะครับสันติสมสุขนะครับลงไปเล่นแทน 17-22 ครับนครราชสีมาตามอยู่ครับ
ครับ อนุชาตัวเซตครับลูกนี้เสิร์ฟแรงครับ เซตได้ขึ้นมาตีโอ้โหตีใส่ไกรสอนเลยครับลูกนี้ รับไม่ทัน
จิรายุทำได้ดีนะครับในช่วงท้ายเซต2นี่นะครับเล่นบอลลุกได้ หลากหลายแล้วก็ต้องเป็นการเปลี่ยนปรับแทคติกนะครับเอาตัวทีมชาติอย่างกิตติคุณอ่อนครับแล้วก็ให้ยามีนเนี่ยหมายเลข5นะครับลงไปเล่นเป็น หน้าบล็อกแทนนะครับ 23-17 ครับนครขออภัยครับชลบุรีนำอยู่ครับแล้วจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
มาถึงตรงนี้ถ้าปิดเซตไม่ได้ลำบากเลยครับ โอ้โหเนี่ย รับมาอย่างนี้ก็ อานนท์ใจไทยส่งก็รับสบายครับ
ครับ เป็น set point ของทางชลบุรีครับนำอยู่ 24-17 ครับ
7 set point นะครับของ ชลบุรีครับ โคราชก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะว่าผู้ตัดสินไม่ให้เปลี่ยนครับ ครับเซตมาลูกนี้ ตีเบาๆครับบุษรินทร์มโหฬาร
ยังได้เล่นต่อนะครับ บุษรินก็ทาง นครราชสีมาก็เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ตามอยู่ 18-24 ครับ บุษรินมโหฬารครับหมายเลข2ของทางนครราชสีมาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
บุษรินเสิร์ฟมา ลูกนี้ มีหลอกครับลูกนี้ขึ้นมาตีแต่ว่า ยัง เยี่ยมครับไกรสอนเคาะข้ามมาติดยามีนลูกนี้แต่ว่าไม่ข้ามครับ แล้วก็ ชนะไปครับชลบุรี 25-18 ครับในเซตที่ 3 ครับไล่ขึ้นมาเป็น 1-2 เซต
ครับชลบุรีในเซตที่3นี่เล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะบอลรุกของทางเจรยุก็ทำได้ดีในหลายๆครั้งนะครับทำให้ในเซตนี้เป็นฝ่ายชนะไป 25-18 แล้วก็ตาม ชลบุรีตามมา 1-2 เซตนะครับ
เดี๋ยวเราพักชมโฆษณากันนิดหนึ่งครับผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาชมการถ่ายทอดสดต่อครับ